สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ กลับมาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ โคกหนองนาพิณแคนฟาร์ม วันนี้มาอยู่ที่โคกหนองนาลาพิณแคนพี่น้อง กับกิจกรรมเรื่องราวแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่น สดชื่นแจ่มใสยามมื้อเช้านะครับ เช่นเคยครับ วันนี้บ่าวก้องพนมไพรนำสาระความรู้ มาแลกเปลี่ยนเช่นเคยกับพี่กับน้องนะครับที่เข้ามารับชม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ มีหยังที่จะมาแลกเปลี่ยนพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม พี่น้องครับ มาเมื่อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งสังเกตอาการหลังจากที่ ได้ทำการแก้ไขปัญหา อาการใบไหม้นะครับของต้นข้าวนะครับที่ปรากฏอยู่ด้านหน้า ไปในช่วงระยะสัปดาห์ที่ผ่านมา ประกอบกับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขากำลัง จะตั้งท้องนะครับ จะสังเกตได้ เขามันจะมีลักษณะเป็น ปองๆลำต้นจะปองๆจังหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าหน้าบาวกองพนมไพรนี่ เป็นนาอินทรีย์นะครับ เป็นแปลงนาอินทรีย์ บ่ได้ใส่สารเคมี อะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องของโรคพืชนะครับ ประกอบกับ ลักษณะ พันธุ์ข้าวนะครับ พันธุ์ข้าวที่ มีปัญหา บ่ทนต่อโรค พืชนะครับบ่ทนต่อความเป็น ทนทานต่อโรคก็คือพันธุ์ข้าวของ ดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็ เป็นพันธุ์ข้าวที่ พี่น้องเกษตรกร ประสบพบเจออยู่นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่อ่อนแอต่อโรคนะครับ นี่ครับ ลักษณะที่เจอก็จะเป็น ใบไหม้ เป็นขอบใบไหม้ จากการ สืบค้นข้อมูลหรือว่าการได้รับการฝึกอบรม ในเรื่องของ การเฮ็ดนาอินทรีย์นะครับ สาเหตุหลักๆก็จะมาจากเชื้อรา เชื้อรา เป็นราน้ำค้างนะครับราน้ำค้าง เขาจะมาเกาะอยู่ตามใบพี่น้อง เชื้อราแล้วก็มาประจวบเหมาะกับ ช่วงอากาศที่ ร้อน ยามกลางเว็นยามมื้อเช้าเป็น มีความชื้นนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นข้าว เกิดเป็นเชื้อรา เนื่องจากว่าต้นข้าวบ่ สมบูรณ์แข็งแรง ก็จะเจอปัญหา แต่ว่าคันต้นข้าวที่มี ความอุดมสมบูรณ์นะครับ เพิ่นได้รับธาตุอาหารครบ เอ็น พี เค เนาะ ครบ เพิ่นก็จะเจริญเติบโตสมบูรณ์แต่ว่าต้นข้าวที่ บ่สมบูรณ์ก็จะเจอประมาณนี้นะครับ เจอเชื้อราช่วงยามมื้อเช้า เขาทำลาย ซึ่งแปลงนาอินทรีย์ของบ่าวก้องพนมไพรเองนะครับแปลงนาดำ ก็ ค่อนข้างที่จะเจอปัญหา ไปในช่วง ระยะที่ผ่านมานะครับแต่ว่าธรรมชาติของเขาเอง กับประจวบเหมาะกับการแก้ไขปัญหาก็คือ ได้นำ น้ำส้มควันไม้นะครับกับเชื้อราไตรโคเดอร์มา มาทำการแก้ไข ฉีดพ่น ช่วงเช้านะครับช่วงก่อนสามโมงเช้า ช่วงวันหยุดนะครับ ก็เลยได้เห็นการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่นะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นลำต้น เป็นลักษณะใบใหม่ นะครับปลายใบใหม่ขอบใบใหม่ จะมี ลำต้นบ่บ่เจริญเติบโตนี่ครับเป็นแค่แกนเนาะ เป็นลักษณะแค่แกน แต่ว่าก็ได้ทำการฉีดพ่นไปนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มา กับน้ำส้มควันไม้ ที่ได้ทำการเผาถ่านไป ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะพี่น้อง ต้นข้าวเขาสามารถที่จะ เปลี่ยนพัดใบ เปลี่ยนยอดใบออกมา แท่งใบขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวใดที่เขาเป็นเชื้อราแล้วนี่ครับลักษณะของเชื้อรา ขอบใบไหม้ เป็นเชื้อราแล้ว เขาก็จะ ลำต้นไม้เขาก็จะพัดใบขึ้นมานะครับ นี่ครับการแก้ไขปัญหา เขาสามารถใส่สาร อินทรีย์ ชีวพันธุ์ได้นะครับนี่คือลักษณะของต้นเขาที่ กำลังจะ ตั้งท้องนะครับนี่เขาป่องๆ เขาม่านลูกนะครับ เราสามารถที่จะใส่ สารอินทรีย์ชีวพันธุ์หรือว่าน้ำส้มควันไม้ แก้ไขได้นะครับสำหรับหน้าอินทรีย์ แต่ว่าหน้าเคมีเพิ่นก็จะ ใส่เคมีมาทำลายเชื้อราไปนะครับ อันนี้คือเช้านี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง การแก้ไขปัญหา ข้าวแปลงนาอินทรีย์ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อรา นะครับเฮ็ดให้เกิดเชื้อราเฮ็ดให้ขอบใบไหม้ นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นข้าวนาดำเด้อพี่น้องข้าวนาดำ กะ อยู่ที่ประมาณสี่ไร่กว่านะครับ ติดกันกับแปลงโคกหนองนา ของบ่าวกองพนมไพรเองนะครับ กะ มาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้านำนะครับ ชาวไร่ชาวนาก็จำเป็นต้องที่จะ มาเบิ่งโดยเฉพาะอีกจักหน่อยนะพี่น้องอีกจักหน่อย อีกจักหน่อยนี่บรรยากาศในการ ร่วงเขากำลังตั้งท้อง สัตว์ม่านนี่เห็นว่าเขาสัตว์ม่าน แห้งสิเป็นตะเบิงแห้งพี่น้อง นะครับแห้งสีงามสวยงามอารามตา กะบ่าวกองพามาเบิงบรรยากาศ การแก้ไขปัญหา วิธีการแก้ไขปัญหา เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่สำคัญเลยนะครับ นำมาฉีดพ่นนี่ หลังจากที่เพิ่นเป็นต้นลำต้นแดงๆสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ครับ เพิ่นก็เริ่มเขียวขึ้นมาได้ พันใบเขียวขึ้นมาได้นะครับ กะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่เข้ามารับชม แนวทางการแก้ไขปัญหา ขอบใบไหม้ที่สำคัญเลยนะครับ ต้นพันธุ์ เมล็ดพันธุ์นี่ครับของ ข้าวมาดอกมะลินะครับ ควรจะเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ทุกๆปี เนื่องจากว่าเป็นข้าวที่มีความอ่อนแอต่อโรค นะครับและแมลงศัตรูพืช แต่ว่าเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกนั่นแหละ ก็มีความอ่อนแอที่สุดคือกันนะครับ สำหรับ ท่านที่เป็นเกษตรกรท่านที่เข้ามา รับชมก็พอจะเป็นข้อมูลใดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นข้าวเหนียวกขหกเนี่ยก็บ่มีปัญหาในการเพาะปลูกนะครับนะ สำหรับเช้านี้ก็เอาบรรยากาศ อยู่ที่โคกหนองนาลาพินแคนนะครับมาให้พี่น้องได้รับชม ไปนำกันนะครับนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับจะลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ บ่าวกองพนมไพรอีกครั้งหนึ่งครับในการพัฒนาพื้นที่เฮ็ดเกษตร อินทรีย์นะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ เพื่อสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงและปลอดภัยให้กับตนเองและชุมชน และสังคมนะครับสำหรับเช้านี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ